สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเผ่ามนุษย์ V2 กันนะครับ แต่ถ้าทำ V2 เราอาจจะรวดไป V3 เลยก็ได้นะ นะครับ ก็ วิธีการดูเผ่าก็น่าจะดูตรงที่ ตรงนี้นะครับ Race Human นะ น่าจะดูตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ ที่ผมไปดูคนอื่นมานะ เห็นเขาจะมาคุยกับมอนตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาเราจะทำเผ่า V2 เราจะมาคุยกับมอนตัวนี้ทุกตัว มันไม่ใช่ทุกตัวทุกเผ่าเลยนะครับ มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนขอหาก่อนเพื่อความรวดเร็วเอาผลมูจิ <laughs> ผลมูจิเราก็ยังไม่ตื่นนะครับ ไม่ตื่น นะ ก็ว่างๆผมก็อาจจะมา farm เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยใบไม้ดอกบัวใบไม้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถมากด คือพูดคุยกันนะครับ พูดคุยเฮ้ยสวัสดีอ่ะสวัสดีไป ก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเขาก็จะให้หา 3 ดอกไม้นะครับ ก็คือเป็นดอกไม้สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สี เหลืองนะครับ ก็คือวิธีการหาก็จะแตกต่างกันนะ แล้วก็ฉันจะทำนะครับ ก็กดไปเลยครับ ก็ นี่ครับเราก็จะไปหากันนะ เฮ้ยอ๋อโอเคโอเคตกใจหมดนะครับ อันนี้ตกใจหมด อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนผมนะครับ คือมาช่วยหานะ มาช่วยหานะครับ นี่มา จุดแรก ก็จะเป็นจุดตรงนู้นนะครับ ก็คือเป็น อะไรหอฟลามิงโก้นะหอฟลามิงโก้นะครับ ซึ่งเพื่อนผมเจอไปแล้วนะครับ ดอกไม้สีแดงนะ ดอกไม้สีแดงเนี่ยก็จะมีหลายจุดนะครับที่สามารถหาได้นะ ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ5จุดนะครับ ที่ผมจำได้ ก็ จุดนี้ก็ใกล้ๆกันนะครับ ดอกไม้สีแดงมา ดูซิเพื่อนผมพาไปไหนตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงไหน มา ปั๊บ ตรงไหนตามเพื่อนไป อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นดอกไม้อันแรก โอ้โห รวดเร็วบอกเลยว่า ดอกไม้รวดเร็ว ดอกไม้สีแดงนะครับ ดอกไม้สีแดง ต่อไปไปหาดอกไม้สีน้ำเงินนะครับ ง่ายมากนะครับ เพราะว่า <laughs> เพื่อนผมช่วยหาไว้ก่อนแล้วนะ ช่วยหาไว้ก่อนแล้วนะครับ โอ้โห ดูคน PVP กัน โอ้โห <laughs> เมามัน บอกเลยว่าเมามัน เอา อะไรครับเนี่ย แสงมันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน มา เพื่อนผมจะพาไปไหน อันนี้ดอกไม้สีน้ำเงิน ยังไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้ จะพาไปไหน เฮ้ย แปลกๆนะ อันนี้พาไปท่าเรือแปลกๆกันนะ เฮ้ย พาไปไหน พาไปไหน อ๋อ ให้มาเสกเรือ โอเคได้เลย เสกเรือครับ โอเค นะ นี่คือผมแทบจะคือไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยครับ นี่ เหมือนเพื่อนจะรู้จุดนะครับว่า สีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินกับ สีแดงมันอยู่ตรงไหนนะครับ ดอกไม้นะ แต่ส่วนสีเหลืองเนี่ย จะเป็นดอกไม้ที่จะได้จากการตีมอนอย่างเดียวนะครับ ดอกไม้สีแดงก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สีแดงนะ สีแดงนะครับ ดอกไม้สีน้ำเงิน อาจจะอยู่ตรง ผมจำได้แค่จุดเดียวนะครับ ก็คือตรงโลงศพ ตรงเกาะสุสานนะครับ คือจำได้แค่นั้น <chuckles> จำได้แค่จุดเดียวครับ มาดูหน่อย มีไหม ตรงนี้ มีหรือเปล่า ไหนตรงนี้โลงศพ โลงศพ นี่ไง เฮ้ย เจอเร็วเกิน อันเนี้ยเจอเร็วเกิน สงสัยต้องรวดไป V3 แล้ว ต่อไปครับ เราก็จะไป หาดอกไม้สีเหลืองนะครับ ก็คือจะได้จากการตีมอนในโลก2นะ แล้วก็จะมาตีมอนในโลก คือเป็นเกาะนี้เลยแล้วกันนะครับ เกาะซอมบี้เลยแล้วกัน จนกว่าเราจะได้ดอกไม้สีเหลืองนะ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้เร็วหน่อยนะ ลองตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปเรื่อยๆ ตีไป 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 ปั๊บ คือผมใช้ผลโมจินะ มันเลยตีเราไม่เข้านะ ตีไปครับจนกว่าเราจะได้ดอกไม้สีเหลืองนะ เฮ้ย โห ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย เร็วเกิน เอ้า เฮ้ย เร็วเกิน บอกเลยว่า โอ้โห อันนี้คือผมงงเลยว่าทำไมดอกไม้สีเหลืองนี่มันหาง่ายขนาดนี้ บอกเลยว่าโคตรเร็ว โคตรเร็ว โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะกลับไปที่ Green Zone นะ เฮ้ย เร็วมากนะครับ คือเป็นการทำเผ่า V2 ที่เร็วมาก ดูเมื่อมีเพื่อนช่วยนะครับ นี่ครับ คือดอกไม้สีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ย ก็จะมีจุดหาที่แตกต่างกันนะครับ ก็ลองไปดู วิธีการหาได้นะ ว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับ อันนี้คือหาได้เร็วมากนะครับ ดอกไม้สีเหลืองอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าแบบอาจจะต้องตีไปสักแบบ10นาที 15นาทีกว่าจะได้นะครับ อันนี้ไม่ถึง5นาทีอ่ะ ได้แล้วนะ แล้วก็จะกลับไปที่ NPC ตัวเดิมครับ NPC ตัวเดิมนะ ตรงนี้ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง นี่ครับ เราก็จะกลับไปนะ แล้วก็ไปพูดคุยกับเขาครับ Good job now โอเคนะครับ เราก็จะใช้เงิน 500,000 เบรีนะ ในการปรับเป็น เผ่ามนุษย์ V2 เฮ้ย เร็วเกิน โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเร็ว <laughs> เร็วมาก เร็วมากบอกเลย โอเคนะครับ ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะทำเผ่า V3 ไปเลยแล้วกันนะครับ เผ่า V3 ก็ทำไม่ยากนะ เผ่า V3 ก็คือเราต้องไปตี boss นะครับ สำหรับเผ่ามนุษย์นะ คือผมใช้เผ่ามนุษย์อาจจะง่ายหน่อยนะครับ เผ่ามนุษย์แค่ไปตี boss 3ตัวนะ ซึ่งเผ่า V3 มันก็จะมีทางเข้าแถวๆนี้ใช่ไหม ลองดูหน่อย นี่ไง ทางเข้าไปทำเผ่า V3 นะครับ แล้วก็จะเข้าไปเลยนะ นี่ครับแล้วก็ไปคุยกับชายคนนี้นะที่เป็นตัวสีเหลืองนะครับตัวสีเหลืองแล้วก็ กดคุยไปเลยครับ โอเคนะครับพอรับเสร็จนะครับเราก็จะไปที่ คือเราก็จะไปตี boss เลยนะครับง่ายๆ boss ตัวแรกนะมันก็จะอยู่บนหัวเรา ตัวแรกอยู่บนหัวเรา เอ้ยเอ้า boss ไม่เกิดboss ไม่เกิดไม่เป็นไรครับมา boss ไม่เกิดมา งั้น ลองไปดู มันเป็น boss ชื่ออะไรนะเชอร์มนี่เหรอจะจำมันคือชื่อมันเรียกยากไง ชื่อมันเรียกยาก เราไปดู boss ตัวอื่นก่อนไปดู boss ตัวอื่นก่อนแล้วถ้า เราอาจจะได้รออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเผ่านี้ boss คือเราต้องหาเซิร์ฟไปเรื่อยๆ นะลองดู ว่า boss เจเรมี่เรียกถูกมั้ยเนี่ยเจเรมี่เกิดหรือยังนะไป ใช้ผลโมจิ <laughs> ที่ยังไม่ตื่นของเราไปนะครับ บอกเลยว่าคราวหน้าเราอาจจะได้ใช้แบบตื่นนะ ผลโมจินะ นี่อาจจะไปทำแบบลงดันไง ให้เพื่อนแบกดันนี่เฮ้ย boss ตัวนี้เกิด boss ตัวนี้เกิดนอนคว่ำหน้าอยู่ด้วย ไปครับแล้วก็จะตีไปนะครับตีไปสไตล์ง่ายๆตีไปเฮ้ยทำไมเกมมันเอาแปลกๆแปลกๆ แล้วก็จะนี่ครับตายไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ boss ตัวแรก ส่วน boss ตัวที่2นะมันก็จะ อยู่ไหนเป็น boss ที่อยู่เกาะดอกไม้นะครับ boss ตัวที่2นะ แล้วก็จะพุ่งไปเลยครับ เป็น boss ฟูจิใช่ไหมฟูจิ <laughs> ชื่อมันจำยากมากเลย boss เนี่ย ลองไปดูครับเผื่อเจอ ลองไปดูหน่อย ค่อยๆเลื้อยค่อยๆกลิ้งตัวไป เฮ้ยพี่ก็อยู่เหรอเราอ่ะไม่อยากเข้าร่วมไปแล้วไปทำเผ่า V3 ก่อนนะครับ ไปทำเผ่า V3 ก่อนมา อันนี้ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมารับเพื่อนมารับ เพื่อนมารับแปะเพื่อนมารับอ่ะ <laughs> เพื่อนมารับอ่ะรับ ปั๊บขี่หลังหน่อยขี่หลังหน่อยเร็วขี่หลัง ขี่หลังขี่หลัง ขี่หลังสิเพื่อนขี่หลัง ขี่หลังหน่อย เอาไม่ได้อีกเอาขี้เกียจละ <laughs> ไปละขี้เกียจรอละไปก่อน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 ไปละไป ตกกระน้ำโอ้ตกกระน้ำอีกเอาไป ขึ้นต่อ ขึ้นต่อ โอเค แล้วก็จะไปตี boss ก่อน ตี boss ตัวนี้นะครับ ที่มันอยู่เกาะ Green Zone นะ เกาะดอกไม้นะครับ มาดูหน่อย boss อยู่ไหม boss ไม่อยู่เหรอ เฮ้ย โอ้โห boss ไม่อยู่จริง เพื่อนทำอะไรเหรอ เพื่อน มีอะไรเหรอ boss ไม่อยู่อ่ะ เฮ้ย boss ไม่อยู่ งั้นผมลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูก่อน โอเคนะครับ boss ของเราก็เกิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะ boss ฟูจินะครับ มาฟูจิ อันนี้อาจจะอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ตีไปเลยละกัน เปิดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบ ตกไปหนึ่ง มา คือเราทำ quest ไปนะ คือเมื่อกี้ผมอัดเป็น ผมตี boss diamond ไปแล้วครับ ตัวหนึ่งนะ คือผมไม่ได้เปลี่ยนเซิร์ฟนะ คือผมรอนะ คือเมื่อกี้ผมตี boss diamond ไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้อัดไว้นะ ไม่ได้อัดไว้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> คือง่ายๆเลยครับ คือต้องไปตี boss ที่มันอยู่บน ที่มันเป็น เกาะเริ่มต้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปนะครับ เดี๋ยวขี่หลังเพื่อนก่อน อันเนี้ย ขี่นกเพื่อน ไปครับ แล้วก็จะไปที่เกาะเริ่มต้นนะ เอ้ย เพื่อนติดเหรอ เดี๋ยวมาที่ว่างก่อน ที่ว่าง อ่ะ ที่ว่าง แล้วขี่นก ขี่นก ขี่นก ไปนะครับ ขี่นก ต่อไปนะครับ เราก็จะไป คือ boss ตัวที่ผมไม่ได้อ่านไว้ มันก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะครับ คือเป็นโซนที่มันเป็นแบบโดดเด่ขึ้นมา มันเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย ตรงที่เมาส์ผมชี้อ่ะครับ นะ ผมก็ไม่ได้รู้จักชื่อนะครับ คือ boss มันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ เกิดอยู่ตรงใจกลางนี้เลยครับ เราก็จะไป คุยกับคนนี้ต่อนะครับ หลังจากที่เราตี boss 3ตัวเสร็จนะ นะครับ ป่ะ ปั๊บ เราก็จะใช้เงินทั้งหมด 2 ล้านนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วครับ สำหรับเผ่ามนุษย์นะครับ V3 ไหนลองดูหน่อย ลองออกก่อน ออกก่อน ออกไปใช้ก่อน ออกไปใช้ก่อน อ่ะ ออกไปใช้ก่อน นะ นี่ครับ ถ้าเราก็จะได้เป็นเจ้าตัว เรียกว่า อะไรอะ พลังเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะได้นี่ครับ ถ้าเราลองกดนะครับ เราก็จะมีเสียงแบบวนรอบ วนรอบเลยนะ วนรอบ อะไรว่าวนรอบ ดูดิ โอเคนะครับ เราก็ได้ทำเผ่ามนุษย์ V3 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมือด้วยนะครับ บ๊ายบายนะ บอกเลยเผ่ามนุษย์นี้ก็คือเราจะได้ตีแรงขึ้นแล้วก็เรียกว่าวาร์ปไกลขึ้นนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ โอเค บ๊ายบายนะครับ